คนต่อไปทุกคน น้องเคที่พร้อมไหมคะ
Hello everyone, I'm Katie. Today we are in the Grand Luxury Villa in Bangjo area. So let's take a look.
ลูกศิษย์สวยเนาะ
4 bedrooms, 4 bathrooms, spacious living area with 8-meter high ceiling, solar electric system, 2 car parking with EV charger. Prime location, just few minutes to Boat Avenue, Food Today Phuket, and Head Start International School. Just 10-minute drive to the beach and shopping center. I hope you enjoyed this video, and if you're interested in the villa, please contact me and don't forget to subscribe my channel. See you next video. Bye.
ปรบมือให้กับคลิปของน้องเคที่อีกทีนะคะทุกคน สวยไหมคะ ไม่ใช่คลิปนะสวยหมายถึงน้องเคที่สวยไหมคะ โอเคค่ะ ปรบมือให้กับน้องเคที่นะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เคที่ค่ะ
แนะนำตัวเองเลยจ้า
ค่ะ
ลูกสาว
เคที่นะคะ อายุ 26 ปีค่ะ เมื่อก่อนก็เป็นไม่ได้ถึงกับนางแบบ
นางแบบสิ
แต่ว่าก็คือว่าทำอาชีพแบบอิสระค่ะ แต่ว่าก็ ได้มา เริ่มต้นตอนแรกก็คือว่าชอบอสังหา แล้วก็ ไม่รู้เลยค่ะ ทำแบบร้องไห้ไปอะไรไปก็คือเราไม่รู้เลย ก็คือเริ่มต้นจากพี่สิเลยค่ะ อันนี้ก็คืออยากจะอวยยศมาก เพราะว่าเคที่อะเริ่มจากศูนย์ แล้วก็ตอนแรกเรียนฟรีกับพี่ค่ะ จากนั้นก็ พี่สิก็ทำสอนให้ทำเพจทำทุกอย่างเริ่มทั้งที่ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างก็คือพี่สิสอนหมด แล้วก็เอกสารทุกอย่างก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็เลยทำให้กลายมาเป็นเคที่เวอร์ชันอัปเกรด
สวยภูมิใจมาก
ประมาณ1 ปีใช่ไหมคะ ประมาณ1ปีก็คือรุ่นแรกที่เรียนกับพี่สุด้วยพี่สิค่ะ
ใช่ น้องเคที่เนี่ยอยู่ภูเก็ตนะคะทุกคน ซึ่งคือการทำออนไลน์อ่ะคือเสีย คือสิ่งหนึ่งที่ออกมาสอนออนไลน์อ่ะเพราะว่า มันทำให้น้องๆที่อยู่จังหวัดอื่นๆนะคะเขาเข้ามามีส่วนร่วมได้เข้ามาเรียนรู้ได้เนาะเนี่ยสีสอนน้องเคที่เนี่ยก็สอนออนไลน์เหมือนที่สอนทุกคนแบบนี้แหละ แล้วเราก็สื่อสารกันผ่านออนไลน์ตลอดเลย แล้วน้องก็มีผลลัพธ์เยอะแยะมากมายตามที่ทุกคนเห็นนะคะ ตอนนี้เนาะตอนนั้นคือแบบปล่อยเช่าร้องไห้ใช่ปะ ตอนนี้คือแบบโครงการพูลวิลล่าต่างๆก็คือเข้าชำ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังๆเริ่มแบบเชิญจนแบบเคที่ต้องคัดก่อนนะคะว่าอันไหนที่มันแบบโอเคกับเราอะค่ะคือเชิญเยอะอะค่ะเมื่อก่อนแบบมีแต่คนปฏิเสธเดี๋ยวนี้แบบ ค่อนข้าง จะงานไม่ทัน <laughs> ไม่ได้เล่านะคะอวด
อวด <laughs> ใช่ทุกคนคือ มันแบบคือเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆอ่ะแล้วแบบทำมันทำได้นะคะแล้วเราเป็นนายหน้าที่วันหนึ่งเราเลือกงานได้เลือกทรัพย์ได้เลือกลูกค้าได้เรากองเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้องเคที่นะคะพูลวิลล่ากี่ล้านนะลูกบอกเขาไปที่เข้ามาฝากขายกับเรา
หลังแรกก็คือ150 ล้านค่ะ
ไม่ได้เล่าแต่
ใช่ตอนนั้นก็คือ อวดค่ะ <laughs> แต่ว่ายังขายไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดขายได้นี่น่าจะรวย
แต่ก็คือ มองเห็นไงหมายถึงว่าเจ้าของทรัพย์เขาก็มองเห็น เรา ในหน้าท่านหนึ่งที่แบบไม่ใช่แค่ตัวเล็กแล้วเราเริ่มมีแสงเปล่งประกายแล้วไงเขาถึงกล้าที่จะฝากขายทรัพย์ใหญ่กับเราได้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
อันนี้ต้องขอบคุณพี่สิด้วยค่ะ เพราะว่าพี่สิแบบสอนอันนี้ก็คือแบบสอน
อุ้ย
mindset นะคะก็คือมันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกดีจากตัวเองภายในนะคะ มันทำให้เราแบบก้าวไปโดยที่เราไม่ต้องกลัวนะคะเคที่ก็คือเป็นเอเจนต์ตัวเล็กๆที่แบบเริ่มมาจากคุณครูตัวเล็กๆ แล้วก็แบบรู้สึกแบบเรา อยากทำสิ่งที่มันใหญ่นะคะ มันต้องมี mindset ที่ดี ใช่ค่ะ นี่ก็ ขออวยยศ <laughs> ขอบคุณพี่สิ
ใจมากขอบคุณมากเลยนะน้องเคที่ขอให้หนูปังๆ
ขอบคุณค่ะ
คือภูเก็ตอ่ะมันเป็นอะไรที่ กำลังแบบมันรุ่งเรืองทุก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 ยุคแล้วค่ะนะคะก็ถ้าเกิดใครมีทรัพย์ที่จะฝากขายหรือมีลูกค้าที่จะซื้อทรัพย์ที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยเห็นปะเราก็สามารถ co กับน้องเคที่ได้สีถึงบอกว่างานนายหน้าค่ะมันเป็นการทำงานแบบ two way แล้วก็ face to face ทุกคนต้องแบบรู้จักกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพอะเราไม่สะดวกเดินทางไปภูเก็ตนะตอนนี้เราก็สามารถ แจ้งน้องเคที่ไปได้ว่ามีลูกค้าค่ะสนใจที่นี่อะไรเงี้ยคือบางทีอะสิก็ยังส่งทรัพย์ให้กับน้องอยู่เลยทั้งที่สิอะอยู่กรุงเทพอ่ะน้องอยู่ภูเก็ต ลูกค้าน้องจะมากรุงเทพก็ยังแบบเอ้ยพี่สิมีทรัพย์ตรงนี้ไหมมีอาคารพาณิชย์ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราคุยกันอย่างเงี้ยมันก็คือ เป็น connection ที่แบบมหัศจรรย์มากนะทุกคนนายหน้ามันทำงานได้ทั่วประเทศอะนะคะประมาณนี้ขอบคุณน้องเคที่ด้วยค่ะปรบมือให้น้องรัวๆค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สีด้วยนะคะ